ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้เรามีเคล็ดลับการทำบุญ ทำบุญอย่างไรจึงจะส่งผลให้ได้ลาภลอยก้อนใหญ่ คุณเคยสงสัยไหม คนที่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งหรือได้ลาภลอยก้อนใหญ่จนชีวิตเปลี่ยนไปนั้นเขาทำบุญมาอย่างไร และการที่บางคนอ้างว่าซื้อหวยทั้งที่ถูกกฎหมายและไม่ถูกกฎหมายนั้นเปิดโชครับลาภที่จะเข้ามาในชีวิตแบบนี้จะเป็นวิธีการที่ถูกหรือไม่ถูกเพราะเคยได้ยินมาว่าการเล่นหวยหรือซื้อสลากกินแบ่งนั้นเป็นอบายมุขชนิดหนึ่ง จะว่าอย่างไรก็ตามนะถูกหรือผิดจะเป็นอบายมุขหรือจะเป็นเพียงการเสี่ยงเล่นสนุกเราดูกันที่จิตก่อนเอาประเด็นนี้ก่อนว่ามันเป็นอบายมุขหรือไม่เป็นอบายมุขก็ขึ้นอยู่กับว่าเราหมกมุ่นกับมันแค่ไหนเพราะว่าตัวอบายมุขบางทีไม่ได้ใช้รูปแบบอย่างเดียวว่าเราซื้อหวยหรือว่าเราเข้าไปเสี่ยงโชคทางการพนันบางคนอย่างเดินทางไปบางเมืองแบบลาสเวกัสแบบนี้เอาเศษเงินแค่เหรียญ2เหรียญไปหยอดตู้เล่นแล้วก็เหมือนกับเล่นผ่านๆไม่ได้มีจิตใจที่หวังจะได้จริงจังก็เล่นเสียแล้วก็เสียไปช่างมันแล้วก็เดินผ่านไป อย่างนี้เรียกว่าใจไม่ได้อยู่กับอบายมุขถึงแม้ว่าโดยรูปแบบจะมีการเล่นพนันไปแล้วก็ตามจิตใจมันไม่ได้คิดจะเอาจริงจิตใจมันไม่ได้หมกมุ่นจิตใจมันไม่ได้มีความเครียดไม่ได้มีความมืดเกิดขึ้นมันเหมือนกับไปแตะต้องเชื้อโรคแต่ว่าแตะด้วยถุงมือที่มีการป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้ามาติดตามตัวอย่างดีก็ถึงแม้ว่าจะแตะเชื้อโรคก็ไม่ถูกเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้ อันนี้ก็เหมือนกันคือถึงแม้ว่าโดยรูปแบบจะดูเหมือนกับไปเล่นพนันแต่ถ้าหากว่าใจไม่ได้จะเอาจริงแค่เล่นผ่านๆขำๆเชื้อของนักพนันหรือเชื้อของความมืดก็ไม่แทรกซึมเข้าสู่จิตแต่ถ้าหากว่ามีความคิดว่าเราจะเสี่ยงโชคเราจะรวยขึ้นแบบด้วยทางลัดด้วยการฝันเห็นหวยหรือว่าเจาะจงไปว่าวันนี้เราจะต้องเอาให้ได้แล้วเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกวัน หรือเป็นช่วงเวลาที่แน่นอนมีความสม่ำเสมอเช่นทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์จะต้องเข้าบ่อนจะต้องไปเสี่ยงโชคนี่อย่างนี้โดยอาการอย่างนี้ถือว่าเป็นอบายมุข เพราะว่าอบายมุขวัดกันตรงจิตใจที่มันจดจ่ออยู่นั่นเอง แล้วดูได้ง่ายๆ ถ้าจดจ่ออยู่กับการเสี่ยงโชคมากๆ มันจะมีความมืด ไม่ว่าจะเล่นลอตเตอรี่ ไม่ว่าจะเล่นหวย หรือว่าจะเป็นการเข้าไปพนันบอล หรือว่าตามบอลต่างๆ ดูที่จิต ถ้าหากว่าหมกมุ่นจริงๆ จะเอาจริงๆ นี่มันอบายมุขทั้งนั้น ตัวนี้เอาเกณฑ์ คือจิตเป็นหลักก่อน เหมือนอย่างอบายมุขข้ออื่น ท่านใช้คำว่าเป็นนักเลงผู้หญิง หมายถึงว่าเที่ยวไปนะ ไม่ใช่เฉพาะว่าเที่ยวซ่อง เที่ยวสถานขายบริการอย่างเดียว แต่เหมารวมเอาที่ว่าสัมสอนไม่เลือกหน้าด้วย อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นอบายมุข นี่ก็เรียกว่ามีจิตใจหมกมุ่น มีจิตใจฝักใฝ่อยู่กับสิ่งที่เป็นอกุศล แล้วทำจิตใจมืดดำลง นับเป็นอบายมุขได้หมด ทีนี้มาดูอีกประเด็นหนึ่งที่ว่า ใครมีสิทธิ์ที่จะได้รางวัลที่หนึ่ง หรือได้รางวัลใหญ่ๆ ส่งผลให้ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าหากว่าเราเคยช่วยคนอื่นไว้มากๆ แล้วเคยไปเปลี่ยนแปลงชีวิตคนอื่นไว้ แบบที่ว่าจะให้เขาพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากมืดเป็นสว่าง จากยากจนเป็นร่ำรวยขึ้นมา ถ้าเราเคยไปมีการช่วยเหลือแบบนั้นไว้กับใคร ก็ต้องได้รับผลในทำนองเดียวกันนั้น ถ้าหากว่าเกิดในชาติที่ต้องตกต่ำอัตคัด หรือว่าอยู่ในตระกูลที่ยากจน ก็มีสิทธิ์ที่ว่าจะมีช่องทางใดช่องทางหนึ่งที่ได้ลาภลอย อาจจะเป็นใครมาช่วย อยู่ดีๆมีคนเอาเงินมาให้ ได้รับมรดก หรือว่าไปเล่นหวย แล้วก็ได้มาแบบนี้ หรืออาจจะเป็นพวกที่เคยเรียกว่าทุ่มสุดตัว ที่ท่านยกตัวอย่างในพระคัมภีร์ ก็มีประเภทนายพรานบ้าง หรือว่าคนป่าคนดง เดินทางไประหว่างวัน ไปทำมาหากินตามปกติ แล้วก็มีอาหาร มีอะไรที่ติดตัวไป ทีนี้ระหว่างทางเกิดไปเจอพระอรหันต์เข้า หรือว่าพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หรือบางคนก็โชคดี ขนาดไปเจอพระปัจเจกพุทธเจ้าอะไรแบบนี้ เดินมาตามทาง รู้สึกเกิดความเลื่อมใส เห็นว่าเราทำบาปมามาก อยากจะทำบุญบ้างนะ อาหารที่มีที่เอามานี่จะเอาเข้าท้องตัวเอง ไม่สน ก็ถวาย ขอถวายหมดเลย นี่เรียกว่าเป็นการทำบุญแบบไม่ได้ตั้งใจไว้ก่อน แต่พอเห็นแล้วทำเต็มที่เลย ก็พูดง่ายๆว่าให้ลาภลอยแก่ผู้อื่นมันก็จะมีผลเร็วมีผลแรงถ้าหากว่าได้ทำบุญกับผู้ทรงคุณด้วยนะในอาการที่ไม่ได้ตั้งใจไว้ก่อนพวกนี้นี่มักจะได้ลาภลอยอย่างแรงแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีโอกาสทำกับพระอรหันต์หรือว่าระดับพระปัจเจกโพ หรือว่าผู้ที่เพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติสมาบัติขั้นสูงของผู้หมดกิเลสแล้วพวกนี้เวลาเวรกรรมผลิตผลก็มักจะมาในแบบของลาภลอยแบบที่ไม่คาดฝันและเป็นลาภลอยก้อนใหญ่เพราะว่าอะไรเพราะว่าบุญที่ทำนี่นะทำโดยที่ไม่ได้คาดหวังไว้ก่อนและผู้รับก็ไม่ได้คาดหวังไว้ก่อนเช่นกันว่าจะได้จากเราแต่เป็นการทุ่มสุดตัวทำสุดตัวแล้วก็ทำอย่างชนิดที่ว่าไม่อั้นผลออกมามันก็ไม่อั้นเหมือนกันมันก็ยิ่งใหญ่เกินบุญของคนอื่นที่จะให้ผลได้เท่ากับเราณเวลาที่กรรมมันผลิตผล อย่างออกมาในรูปแบบของลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมันก็แปลตรงตัวได้ว่าบุญนี้ไปตกอยู่กับผู้ได้เคยประกอบบุญไว้ชนะเลิศไม่มีใครใจใหญ่เท่าไม่มีใครทำได้มากเท่าแล้วอย่าตีค่าเป็นว่าเราต้องเคยทำไว้กี่ล้านทำไว้กี่แสนนะไม่ใช่นะแต่ทำด้วยใจที่มันเต็มแค่ไหนมากกว่าตัวอย่างสมมุติว่าเอาอาหารออกไปกะจะเอาไปกินเองเสร็จแล้วไปเจอพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเกิดความเลื่อมใสขึ้นมาถวายหมดเลยไม่เหลืออะไรไว้ให้ตัวเองกินเลยนี่ก็เรียกว่าเป็นการทุ่มสุดตัวด้วยใจที่มันเกินร้อยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าทำไมบางคนถึงได้ลาภลอยได้ง่ายๆนัก มันอย่างนี้ด้วยนะในหลักความเป็นจริงถ้าเราไม่สามารถที่จะทราบว่าเงินล้านนี่มันมาได้อย่างไรเราก็มักจะไม่สามารถรักษาเงินล้านนั้นไว้ได้เช่นกันแต่คนที่รู้วิธีหาเงินล้านมาก็จะรู้วิธีรักษาด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นเงาตามตัวกันมีความสัมพันธ์กัน และสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับแหล่งที่มาเนื้อหาข้อมูลจากเพจดังตรินมาณที่นี้ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันหวังว่าเรื่องนี้คงจะเป็นประโยชน์และข้อคิดสำหรับท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ